Hello guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Gladys. I'm a journalist from Venezuela. I run my main YouTube channel, which is Gladys Seara, my name and my last name. And I've been working on that since 4 years ago. So today I decided to start this English channel. I have to confess I don't speak perfect English, but I'm gonna try my best to make this channel work because I want to share with you so many experiences. And right now I'm in Thailand, specifically in the north of this country. I'm close to Chiang Mai and I'm here in this elephant resort. I've been spending the last 2 days of my life here and this is amazing.
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันในคลิปวิดีโอเรื่องใหม่ของเราแล้วครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวของสาวชาวเวเนซุเอลาที่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วเกิดติดอกติดใจกับการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย จนเกิดหลงรักประเทศไทยจนถอนตัวไม่ขึ้น เธอบอกว่าเธอมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว4ครั้ง ครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่ 5 ที่เธอมาเที่ยวประเทศไทย รวมจำนวน 5 ครั้งในระยะเวลา 2 ปี โดยครั้งล่าสุดครั้งที่ 5 นี้ เธอมาเที่ยวประเทศไทยเมื่อประมาณ1เดือนที่แล้ว สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเธอนั้น ผมได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอว่า เธอเป็นชาวเวเนซุเอลา มีชื่อว่า กลาดิส เซียร่า โดยเธอบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นนักข่าวหรือ journalist โดยปกติเธอจะพูดเป็นภาษาสเปน เพราะภาษาหลักของประเทศเวเนซุเอลาคือ ภาษาสเปน แล้วในตอนนี้เธอได้มาเป็นยูทูบเบอร์ เปิดช่อง YouTube ที่มีชื่อช่องว่า Sierra Travel โดยเธอบอกว่า เธอจะใช้อังกฤษในการทำช่อง YouTube ของเธอ เธอบอกว่าเธอก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่เก่งมาก หรือไม่คล่อง ไม่เหมือนภาษาสเปนของเธอ แต่เธอก็จะพยายามหัดพูดภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้ชมจากทั่วโลกได้มารับชมช่องของเธอมากขึ้น เนื่องจากภาษาอังกฤษ มีคนใช้ทั่วโลกมากกว่าภาษาสเปน โดยในวันนี้ผมจะมารีวิววิดีโอของเธอ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จากวิดีโอของเธอที่มีชื่อเรื่องวิดีโอ เป็นภาษาไทยชื่อเรื่องว่า ฉันบินกลับมาประเทศไทย นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงกลับมากรุงเทพอีก ครับตอนนี้เราจะมารับชม เรื่องราวจากวิดีโอของเธอกันครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยครับ เมื่อเริ่มเรื่องวิดีโอของเธอ เธอก็อยู่ที่สนามบินของประเทศศรีลังกา เนื่องจากก่อนที่เธอจะมาประเทศไทยนั้น เธอไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศศรีลังกา แล้วตอนนี้เธอกำลังจะเดินทางออกจากประเทศศรีลังกา โดยจะบินมาเที่ยวที่ประเทศไทย เมื่อเครื่องบินจากศรีลังกาบินมาถึงดอนเมือง ขณะเธอเดินลงจากเครื่องบินแล้ว เธอพูดว่า ในที่สุดเราก็มาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ฉันดีใจมากเลย นี่เป็นการมาประเทศไทยครั้งที่ 5 ของฉัน ในรอบ 2 ปี ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะไปเจอกับสิ่งที่ฉันคิดถึงและอยากทำในประเทศไทย หลังจากลงจากเครื่องบินแล้ว เธอก็ได้ไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็ไปแลกเงินเป็นเงินไทย แล้วจากนั้นเธอก็เดินมาเจอกับร้านเซเว่นในสนามบินดอนเมือง เธอบอกว่านี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธอมากเลย ที่ได้มาเจอร้านเซเว่น เพราะเธอมีสิ่งที่ต้องทำที่สำคัญในเซเว่น คือซื้ออะไรที่สำคัญบางอย่าง เธอบอกว่าเธอรักร้านเซเว่นในประเทศไทยมากที่สุดเลย ร้านเซเว่นในประเทศไทยมันยอดเยี่ยมมากเลย เพราะมันมีของที่ฉันชอบทานมากที่สุด ขายในร้านเซเว่นด้วย นั่นคือขนมปังปิ้งที่แสนอร่อย แล้วเธอก็เดินไปหยิบขนมปังแซนด์วิชในร้านเซเว่นขึ้นมา2ชิ้น มันคือขนมปังแซนด์วิชแฮมชีสที่เราเห็นวางขายในร้านเซเว่นนั่นเอง เธอบอกว่าเธอหยิบมา2ชิ้น เพื่อจะได้นำไปให้เพื่อนของเธอได้ลองทาน1ชิ้นด้วย แล้วเธอก็แนะนำเพื่อนของเธอให้ผู้ชมรู้จักว่าชื่อแอนดรู และมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับส่งขนมปังแซนด์วิชให้เพื่อนเธอ1ชิ้น เธอบอกว่ามันเป็นขนมปังที่แสนอร่อย ถ้าคุณกินแล้ว คุณจะหยุดกินไม่ได้ คุณกินชิ้นที่1แล้ว คุณจะต้องกินต่อชิ้นที่2และชิ้นที่3ต่อไปเรื่อยๆ หลังจากจ่ายเงินค่าขนมปังแล้ว พนักงานร้านเซเว่นได้นำไปปิ้งให้จนร้อน เธอกับเพื่อนก็หยิบขนมปัง เดินออกมาจากร้านเซเว่น และเปิดถุงทานขนมปังกัน เมื่อเปิดถุงขนมปังออกมา เธอบอกว่ามันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่หอมมาก มันเป็นขนมปังที่อุ่นอร่อยอย่างดี และกรอบมาก แล้วเธอก็ยกนิ้วหัวแม่โป้งขึ้นมาทันที ที่กัดขนมปังเข้าปาก เหมือนกับเพื่อนของเธอเมื่อกินเข้าไปแล้ว ก็อร่อยติดใจจนบอกว่าให้คะแนนเต็ม10ไปเลย แล้วบอกว่าจะต้องไปซื้อมากินเพิ่มอีก1ชิ้น เซียร่าก็สารภาพเหมือนกันว่าต้องไปซื้อมากินเพิ่มอีก1ชิ้นเหมือนกัน เรียกว่าอย่างที่เซียร่าบอกไว้แต่ต้นว่าคุณจะหยุดกินมันไม่ได้ และนี่คือเหตุผลแรกที่เธอบอกกับท่านผู้ชมว่าทำไมเธอถึงหลงรักประเทศไทย เพราะเธอติดใจขนมปังแซนด์วิชแฮมชีสของร้านเซเว่นในประเทศไทย เธอบอกว่าไปหากินในร้านเซเว่นที่ประเทศอื่นไม่ได้ เธอติดใจรสชาติขนมปังแฮมชีสในร้านเซเว่นประเทศไทย จนต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 5 เพื่อมากินขนมปังแฮมชีสจากร้านเซเว่นในประเทศไทย นี่คือเหตุผลอันสุด Amazing เหตุผลแรกของสาวเวเนซุเอลาที่บอกว่าทำให้เธอหลงรักประเทศไทย จนต้องบินกลับมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งที่ 5 หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปเข้าพักที่โรงแรมของเธอ เมื่อมาถึงห้องพักของเธอในโรงแรม เธอก็ได้รีบนอนพักผ่อน 2-3 ชั่วโมง แล้วตื่นขึ้นมาบอกผู้ชมว่าตอนนี้เธอพร้อมจะออกไปเที่ยวกรุงเทพแล้ว เซียร่าได้นัดกับเพื่อนชาย2คนของเธอเพื่อไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกัน ทั้ง3คนได้มาขึ้นรถตุ๊กๆของทางโรงแรม ที่จัดให้ลูกค้าได้นั่งฟรี เพื่อไปลงที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT เมื่อทั้งสามคนได้ขึ้นไปบนรถตุกๆ รถก็ได้ขับออกจากโรงแรมไปตามเส้นทางในซอย เซียร่าได้บรรยายว่าที่นี่เป็นบริเวณที่น่ารักมาก มันน่าอยู่ มีร้านค้ามากมาย เธอบอกว่านี่คือร้านทำผม ร้านซักรีด แล้วรถตุกๆก็ขับมาถึงร้านเซเว่นที่เปิดอยู่ตรงหัวมุมถนน เธอบอกว่าร้านเซเว่นในประเทศไทย เป็นร้านเซเว่นที่ดีที่สุดในโลก แล้วรถก็ขับมาถึงร้านนวด เธอบอกว่าเธอเคยมานวดที่ร้านนี้และชอบมานวดร้านนี้มาก จนสนิทเป็นเพื่อนกับพนักงานนวดร้านนี้เลย รถตุ๊กๆ ขับผ่านร้านค้าต่างๆไป เธอเห็นแล้วก็บอกว่า เธอได้มาเห็นบรรยากาศเก่าๆ ที่เธอเคยมาเที่ยวที่นี่ ทำให้เธอมีความสุขมากที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมกับร้องตะโกนออกมาว่า ฉันมีความสุขที่ได้กลับมาประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศไทย Amazing มาก เธอบอกว่าฉันชอบประเทศไทย เป็นประเทศโปรดของฉันเลย
I am so happy to be back because Thailand is amazing. This is my favorite country. Say hey, hello, สวัสดีค่ะ Thank you. That is ขอบคุณค่ะ
เมื่อรถตุ๊กๆขับผ่านโรงแรมชื่อ Best Western รัชดา เธอก็บอกว่านี่เป็นโรงแรมที่เพิ่งสร้างใหม่ในปี 2022 ฉันจำได้ว่าอย่างนั้น แล้วเธอบอกว่าบริเวณนี้จะเห็นว่ามีร้านนวดอยู่มากมายเต็มไปหมด เธอบอกว่าเธอชอบมาใช้บริการนวดไทยในร้านต่างๆในประเทศไทย และตามที่ต่างๆ ก็จะมีร้านขายอาหารแบบสตรีทฟู้ดมีให้เลือกทานมากมาย แล้วเธอก็ชี้ไปที่ร้านทำผมหรือซาลอน แล้วบอกว่าเธอชอบมาใช้บริการทำเล็บที่ร้านซาลอนแห่งนี้ด้วย เธอบอกว่าเธอคิดถึงกรุงเทพมากเลย แล้วเธอก็มีอาการตื่นเต้นสุดๆ เมื่อรถตุ๊กๆขับผ่านร้านขายข้าวผัดกระเพรา เธอบอกกับเพื่อนๆของเธอว่าต้องลองกินผัดกระเพรา เธอบอกว่าที่เธอต้องกลับมาประเทศไทยอีกครั้งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ก็เพราะเหตุผลเดียวคือ เธออยากมากินผัดกระเพราราดข้าว เธอคิดถึงผัดกระเพราจนต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเหตุผลอันสุด Amazing เหตุผลที่2ของสาวเวเนซุเอลา ที่บอกว่าทำให้เธอหลงรักประเทศไทย จนต้องกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่ 5 เธอบอกว่าเธอชอบกินผัดกระเพรามากเลย ให้เธอกินผัดกระเพราทั้งสามมื้อก็ยังได้ แล้วรถตุ๊กๆ ก็พาเธอและเพื่อนของเธออีก2คนมาลงที่สถานี MRT พระราม 9 หรือที่ฟอร์จูนทาวน์รัชดา เธอบอกว่าที่เธอมาลงที่นี่เพราะว่าที่นี่มีอาหารจานโปรดของเธอขายอยู่ที่นี่ เมื่อมาถึงที่ฟอร์จูนทาวน์เธอได้บอกว่าเมื่อชาวต่างชาติมาถึงเมืองไทย มีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนอย่างอื่นเลย คือการไปซื้อยาดม เธอบอกว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย ในการที่จะได้สูดดมยาดมของประเทศไทย แล้วเธอก็เดินเข้าไปในร้าน วัตสัน แล้วซื้อยาดมะ โป๊ยเซียน มาสอง หลอด เธอบอกว่าเธอได้ซื้อของน่ารักๆมา2หลอด เธอบอกว่านี่คือเครื่องช่วยหายใจสำหรับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วเธอก็เอายาดมโป๊ยเซียนแบ่งไปให้เพื่อนเธอ1หลอด พร้อมกับเธอได้แสดงวิธีใช้ยาดมให้เพื่อนของเธอดูอย่างช่ำชอง หลังจากที่เธอมีประสบการณ์มาเมืองไทยหลายครั้ง เห็นคนไทยใช้ยาดมโป๊ยเซียนกันมาแล้ว เธอบอกเพื่อนเธอว่ามีวิธีใช้ยาดมอย่างเทพ2วิธี คือการเอายาดมมาดมที่บริเวณใต้จมูก แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่ดีมากๆ คือการเอายาดมนั้น ยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วเดินไป สูดดมไป แล้วเธอก็ทำให้เพื่อนเธอดู เพื่อให้เพื่อนเธอนั้นทำตามแบบอย่าง การใช้ยาดมโดยการยัดเข้าไว้ในรูจมูกเหมือนเธอ เพื่อนของเธอทำตาม แล้วก็บอกว่ายาดมนี่มันสดชื่นมาก แล้วทั้งสองก็หัวเราะอย่างชอบใจ แล้วเธอก็บอกว่า ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่จะบอกให้ผู้ชมทราบว่าเหตุผลที่เธอต้องกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งคืออะไร เธอบอกว่าก่อนอื่นเราต้องเดินข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม เพื่อเข้าไปในห้างเซ็นทรัลพระราม 9 โดยใช้อุโมงค์ทางข้ามใต้ดินจากฝั่งฟอร์จูนทาวน์ไปยังห้างเซ็นทรัลพระราม 9 เมื่อมาถึงเซ็นทรัลพระราม 9 เธอได้บอกว่าเธอบินกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อมากินอาหารจานโปรดที่ฟู้ดคอร์ทในห้างเซ็นทรัลพระราม 9 นี้ เธอบอกว่ามากินเป็นประจำ เพราะมันเป็นอาหารจานโปรดของเธอ เธอกินได้ตลอดเวลาเลย และที่สำคัญคือ เธอจะกินทุกวันเลย เธอบอกว่าจะพาผู้ชมไปทานอาหาร คือผัดกระเพรา อาหารจานโปรด ที่เธอชอบมากที่สุดในโลกเลย ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่เธอมากินประจำที่ร้านนี้ เธอบอกว่าในฟู้ดคอร์ทนี้มีคนมากันอย่างหนาแน่น แม้ตอนนี้จะเป็นตอนเช้าๆของวันจันทร์ เธอบอกว่าในเมืองไทยคุณจะกินอาหารได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง เธอบอกว่ามีฟู้ดคอร์ทมากมายในห้างต่างๆในเมืองไทย รวมทั้งมีร้านอาหารอยู่ทั่วไปทุกที่ทุกแห่ง แล้วเพื่อนของเธอก็พูดว่ามันมีร้านอาหารอยู่ทุกที่ทุกแห่งในเมืองไทย พร้อมกับแนะนำผู้ชมว่าถ้าอยากลดน้ำหนักอย่ามาเมืองไทยเป็นอันขาด เพราะมันจะมีของให้คุณกินตลอดเวลา 24 ชั่วโมง คุณมาเมืองไทยน้ำหนักตัวของคุณต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเซียร่าก็พาผู้ชมและเพื่อนของเธอมายังร้านอาหารจานโปรดของเธอ เพื่อสั่งผัดกระเพราราดข้าว อาหารที่เธอชอบมากที่สุดในประเทศไทย เธอได้สั่งอาหารกับพนักงานร้านว่า เธอต้องการผัดกระเพราหมูสับไข่ดาวที่มีรสเผ็ดน้อยๆ เมื่อพนักงานร้านได้ทำผัดกระเพราให้เธอเสร็จแล้ว เธอก็บอกว่านี่คืออาหารที่ฉันชอบมากที่สุด
This is the stand where I love to eat pad kaprao, and this is the dish that I love the most here in Thailand. Sawadee ka. Let's order one. Pad kaprao, please. Pad kaprao, little spicy. Pork. ขอบคุณค่ะ And this is my favorite, the ultimate Thailand dish that I really love the most, Pad Kaprao. But there's
แล้วเธอก็ยังบอกว่ายังมีอาหารอีกหนึ่งเมนูที่เธอชอบมากินที่ฟู้ดคอร์ทที่นี่เป็นประจำ อีกเมนูหนึ่งคือ ผัดหมูกรอบราดข้าวกับไข่ดาว เธอสั่งมาทานอีกหนึ่งจาน เธอบอกว่ามันมีกลิ่นหอมมากเลย แล้วเธอก็เริ่มทานอาหาร โดยอาหารจานแรกที่เธอทาน คือผัดหมูกรอบราดข้าว เธอบอกว่าผัดหมูกรอบนอกจากมันมีรสชาติ Amazing มากๆแล้ว ยังมี Amazing อีกอย่างคือ หมูกรอบนี่มันกรอบมากๆ เนื้อฟูมากๆเลย มันเป็นจานอาหารที่ดีที่สุด ฉันก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาใส่อะไรลงไปในจานผัดหมูกรอบนี้ มันอร่อยมาก จนฉันกินแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย แล้วเธอก็ส่งจานข้าวผัดหมูกรอบให้เพื่อนชายของเธอ ได้ลองทานเป็นครั้งแรกในชีวิต เมื่อเพื่อนชายของเธอได้ลองทานหมูกรอบไปแล้ว ก็บอกเธอว่ามันอร่อยมากให้คะแนนเต็ม10ไปเลย แล้วต่อจากนั้น เธอก็ได้กินผัดกระเพราหมูสับไข่ดาว อาหารจานโปรดของเธอจนหมดไปทั้งจาน แล้วเธอก็พูดต่อ หลังจากกินผัดกระเพราหมดแล้ว เธอบอกว่ายังมีเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เธอหลงรักประเทศไทย จนต้องบินกลับประเทศไทยอีกครั้งว่า มันคือผลไม้แสนอร่อยที่มีราคาแพง มันคือทุเรียน ผลไม้โปรดของเธอ เธอบอกว่ามีคนจำนวนมาก ที่ไม่ชอบกินทุเรียน แต่ก็ขณะเดียวกัน มีคนอีกจำนวนมากเลยที่ชอบกินทุเรียน ส่วนเธอนั้นเป็นคนหนึ่งในกลุ่มของคนชอบกินทุเรียนมากๆ เธอบอกว่าตอนนี้เธอซื้อทุเรียนชิ้นเล็กๆ มาชิ้นหนึ่งด้วย เธอบอกว่าจะจบอาหารมื้อนี้ด้วยการกินทุเรียนที่แสนอร่อย ว่าแล้วเธอก็กินทุเรียนหนึ่งพูใหญ่ๆ ด้วยความอร่อย พร้อมกับบอกว่าฉันรักเธอหมดหัวใจเลย ทุเรียนของฉัน แล้ววิดีโอของเธอเรื่องนี้ก็จบลงไปตรงนี้ครับ นี่คือเรื่องราวในวิดีโอของสาวเซียร่า สาวชาวเวเนซุเอลาที่มาตกหลุมรักประเทศไทย เมื่อเราได้ฟังเหตุผลของเธอแล้วต้องบอกว่า ฟังแล้วก็บอกได้ว่าฮา Amazing เลยครับ อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอาหารไทย ดีเลยครับ ต่อไปนอกจากนักท่องเที่ยวต่างชาติจะรู้จักแต่ผัดไทย ต้มยำกุ้ง ของไทยแล้ว อาหารอีกอย่างหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวจะได้มาลองชิมอาหารไทยคือ ผัดกระเพรา มีทั้งผัดกระเพราไก่ ผัดกระเพราหมู ผัดกระเพรากุ้ง ผัดกระเพราหมูกรอบ แล้วยังมีผลไม้ที่แสนอร่อยก็คือ ทุเรียนที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาชิมแล้ว จะต้องติดใจไปตามๆกัน ผมก็แน่ใจว่าจะต้องติดใจอย่างแน่นอน เพราะแม้แต่ผมก็ยังติดใจอยากกินทุเรียนมากๆเลย น่าเสียดายว่า ราคามันแสนแพง ถ้าราคาถูกกว่านี้หน่อย ผมคงจะได้กินทุเรียนมากกว่านี้ กินให้มันจุกๆไปเลย ท่านผู้ชมพอจะรู้ไหมครับว่า มีที่ไหนที่เขาขายทุเรียนราคาถูกๆบ้างไหม ถ้ามีอยู่ที่ไหนช่วยแนะนำมาหน่อยครับ อยากซื้อทุเรียนถูกๆมากินครับ แล้ววิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับ สิ่งที่ผม อยากจะบอกท่านผู้ชมในตอนท้ายนี้ก็คือ ท่านผู้ชมอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง วิดีโอช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะได้มาติดตามชมวิดีโอเรื่องใหม่ต่อไปกันครับ แล้วท่านผู้ชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำวิดีโอเรื่องต่อไป ด้วยการกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ